ฟาโอ Channel บอกว่าตอนนี้ธนาคารเริ่มมีปัญหาตามที่พ่อเคยบอกไว้เลยใช่ครับ มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะ สำคัญที่สุดที่ผมบอกไง ถ้าใครรู้จักผมตั้งแต่ปี 2018 ตั้งแต่มีรายการนี้นะ ผมเคยพูดเรื่องของกับดักยอดบัญชี ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมมีกับดักยอดบัญชีคือแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ อย่างของผมมี100บาท มันมี2วิธีเนาะก็คือยอดมันอยู่ที่100บาท100บาทนะ ให้มันอยู่ที่100บาทมันจะดูดเงินเข้ามา แล้วเราก็โอนเงินเข้าไปในบัญชีอื่น เอาแค่บัญชีเนี่ยเป็นตัวเอาเงินเข้า บางคนก็มีกับดักยอดบัญชี 3,000 บาทก็ให้มีเงินในบัญชีแค่ 3,000 เมื่อเกินเอาออกเหลือแค่ 3,000 แต่ละคนไม่เหมือนกันนะกับดักยอดบัญชีฉะนั้นผมไม่เคยได้พูดเรื่องนี้นานมากแล้วจะบอกคุณผู้ชมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งหนทางหนึ่งนะ ที่ทำให้เงินมันเข้า มหาศาลแต่ทั้งหมด ทฤษฎีผมเกี่ยวเรื่องลมหายใจโพเพทัส ต้องใช้ลมหายใจไปกระตุ้นด้วย เวนี่บอกสวัสดีกับสวัสดีคุณพ่อค่ะ รักพ่อที่สุดจักรวาลเนาะ หนึ่งฤทัยบอกสวัสดีครับพ่อแกนสวัสดีครับลูก ตาพ่อบอกว่าน้อมรับคำทำนายแม่นที่สุดในจักรวาลครับ